ร้อนมากเลย มีอะไรเย็นๆกินบ้างไหมเนี่ย
นี่เลยไอศครีม Bitter Sweet เพียงใส่โค้ด BITT 23041 ได้รับส่วนลด 80 บาทสำหรับการสั่งซื้อ 1 กล่อง พิเศษกว่านั้นค่ะ เพียงใส่โค้ด BITT 23042 ซื้อ 2 กล่องนะคะ ได้รับส่วนลดถึง 200 บาทเลยค่ะ 1 กล่องเนี่ยมีทั้งหมด 12 ถ้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ โอ้โหแอดมินเอค่ะ เสื้อแอดมินเอที่สวยมากเลยค่ะ
เสื้อแอดมินตูนก็สวยนะครับเนี่ย
อ้าว นี่คือเสื้อคอลเลกชัน New Arrival เลยค่ะ 23mania นะคะ สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่ช็อป Shopee ของพวกเราเลยค่ะ ทีนี้เรามาเข้าสู่ข่าวข่าวรอบลีกค่ะ รวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานกันค่ะ
หลังจากที่ขายเสื้อกันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเรามาเข้าความร้อนแรงของนักกีฬากันเลยดีกว่าเริ่มกันที่ joel Embiid ก่อนเลยนะครับนั่นก็คือ Philadelphia 76ers เมื่อวานเดินทางไปเยือน Cleveland Cavaliers Cleveland Cavaliers ในเกมเมื่อวานเนี่ยพวกเขาไม่มีเอเวนโมบี้เป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันแล้วนะครับเช่นเดียวกับจาเรตอาเลนเป็นเกมที่ 15 ติดต่อกันแล้วก็เลยทำให้งานของ joel Embiid เนี่ยง่ายนิดนึงครับเมื่อวาน joel Embiid เนี่ยเล่นราวกับปีศาจเลยนะครับวงในเนี่ยอัดแน่นๆเลยเมื่อวานเนี่ยไม่มีใครของ Cleveland Cavaliers จะสามารถหยุด joel Embiid ได้เลยไม่เสียแต้มก็เสียฟาวล์แน่นอนจบเกม joel Embiid เนี่ยกดไปถึง 44 แต้ม 17 rebound นะครับกับ 5 บล็อกเรียกว่าฟอร์มระดับปีศาจระดับต้องการ MVP จริงๆรวมกับเจมส์ฮาร์เดนนะครับเมื่อวานเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยทำ triple double เลยนะครับถือว่าเป็นการทำ triple double ครั้งที่ 2 ของตัวเขาในยูนิฟอร์มของ Sixers และในภาพรวมทั้งหมดถือว่าเป็นครั้งที่ 11 ของตัวเขาในฤดูกาลนี้ก็เลยนำทีมเอาชนะ Cleveland Cavaliers ไปได้อย่างที่ควร joel Embiid ในเกมเมื่อวานนะครับก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยตัวของเขาต้องมาประเมินอาการอีกทีนึงนะครับเพราะว่าก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอยู่สถานะลงสนามคือ questionable หรือว่า 50-50 แต่สุดท้ายก็สามารถลงได้และด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินของ joel Embiid เมื่อวานครับถือว่าเป็นเกมที่ 11 ของตัวเขาในฤดูกาลนี้ที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ40 แต้มกับ 15 rebound ได้นี่คือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม Sixers ในรอบ 40 ปีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆพ่วงการบล็อกเข้าไปอีกเนี่ยตัวของ joel Embiid จะกลายเป็นคนที่ 5 นะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ40 แต้ม 15 rebound กับ 5 บล็อกได้ 4 คนก่อนหน้านี้มีใครกันบ้างคนแรกคือแพทริกอีวิงครับคนที่ 2 คือชาคิลโอนิลคนที่ 3 คือดไวท์ฮาวเวิร์ดและคนที่ 4 คือแอนโทนีเดวิสและก็มาเป็น joel Embiid ในเกมเมื่อวานนี้เนี่ยแหละครับในส่วนของ Cleveland Cavaliers นะครับเมื่อวานหัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่าง JB Bickerstaff เนี่ยถึงกับเซ็งเลยนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยออกมาบ่นเลยว่าโอ้โหเสียฟาวล์ให้กับทางทีม Sixers เนี่ยเยอะเหลือเกินเฉพาะการเสียฟาวล์ใส่ joel Embiid กับเจมส์ฮาร์เดนทั้ง2คนเนี่ยนะครับมีโอกาสยิงลูกโทษรวมกันเนี่ยมากกว่า Cleveland Cavaliers ทั้งทีมแถมทั้ง2คนนี้เนี่ยก็ยิงลูกโทษลงรวมกันนะครับมากกว่า Cleveland Cavaliers ทั้งทีมเลยนี่คือสิ่งที่หัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยเซ็งมากๆเลยในขณะที่ลูกทีมของเขาเนี่ยนะครับได้มีโอกาสยิงลูกโทษเนี่ยน้อยกว่า2คนนี้ด้วยซ้ำไป นี่คือสิ่งที่ทางหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยเซ็งมากๆเลย ณ เวลานี้เนี่ยอาจจะต้องยอมรับแล้วนะครับว่า Cleveland Cavaliers เนี่ยดูแล้วน่าจะอยู่ในพื้นที่ Play-in แล้วล่ะ ไม่น่าจะมีโอกาสขยับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ Play-off อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับ ดังนั้นครับ ณ เวลานี้เนี่ยแฟนๆของ Cleveland Cavaliers เนี่ยต้องลุ้นนะครับว่าจาเรต อเลนเนี่ยจะสามารถกลับมาทันการแข่งขัน Play-in หรือเปล่า แต่ในส่วนของเอเวนโมบรีเนี่ยเชื่อว่ากลับมาทันการแข่งขัน Play-in ค่อนข้างแน่ครับ ดังนั้นแฟนๆของ Cleveland Cavaliers ให้กำลังใจกันต่อนะครับเราไปต่อกันที่ Boston Celtics นะครับในเกมเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นเกมสุดท้ายของพวกเขาในบ้านนะครับของฤดูกาลปกติ และเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ทำให้แฟนๆในสนามผิดหวังนะครับเมื่อวานอัด Washington Wizards เละเทะเลยครับต้องบอกว่าเละเทะมากๆเลยเจเดนบราวน์เนี่ยจัดไป 32 แต้มนะครับเจสันเททัมอีก 22 แต้ม ก่อนที่จะเข้าสู่ควอเตอร์ที่ 4 เนี่ยทางเซลติกส์เนี่ยนำระดับ 25 แต้มนะครับโค้ชอิเมอุโดกาของเซลติกส์ก็เลยบอกว่าตัวจริงเนี่ยพักไปเลยไม่ต้องลงละในช่วงควอเตอร์ที่ 4 และพวกเขาก็สามารถเอาชนะ Washington Wizards ไปได้แบบสบายๆ ในเกมเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ 9 ติดต่อกันแล้วนะครับที่ตัวแรง 2J ของพวกเขาครับเจสันเททัมกับเจเลนบราวน์เนี่ยสามารถทำแต้มระดับอย่างน้อยนะครับคนละ 20 แต้มได้ และในยามที่ทั้ง 2 คนทำระดับอย่างน้อย 20 แต้มได้เนี่ย 9 เกมที่ผ่านมา Boston Celtics ชนะถึง 8 แพ้แค่ 1 เท่านั้นเองนะครับในช่วง 3 เกมที่เหลืออยู่ในฤดูกาลปกติครับทาง Celtics เนี่ยจะถือว่าเป็นทีมเยือนทั้ง 3 เกมเลย เราจะได้เห็นผลงานการเล่นของเขาในฐานะทีมเยือนครับเป็นบททดสอบสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่เพลย์ออฟเหนื่อยเหมือนกันนะครับเจอทั้งชิคาโกบูลส์เจอทั้งมิลวอกกี้บัคส์และก็เมมฟิสกริซลีย์ทั้ง 3 ทีมนี้เนี่ยถือว่าเป็นทีมในระดับเพลย์ออฟทีมในระดับหัวแถวเลยนะครับมาติดตามชมกันว่าพวกเขาเนี่ยจะมีการพักตัวจริงหรือเปล่า และทาง Boston Celtics เนี่ยจะชนะได้มากน้อยแค่ไหนรอชมกันครับ
ในขณะที่ Minnesota Timberwolves LA Clippers และก็ San Antonio Spurs ยังคงต่อสู้เพื่ออันดับของตัวเองได้เป็นอย่างดี เริ่มกันที่ Minnesota Timberwolves ก่อนเลยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ Big Three ทั้ง 3 คนของพวกเขาเนี่ยแสดงผลงานได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Anthony Edwards Karl Anthony Towns แล้วก็ D'Angelo Russell ทั้ง 3 คนเนี่ยทำแต้มรวมกันได้ถึง 83 แต้ม หลังจากที่ขึ้นนำในช่วงปลายควอเตอร์แรกค่ะ พวกเขาเนี่ยก็นำม้วนเดียวจบ บางช่วงเนี่ยนำห่างอยู่กว่า 27 แต้ม ถึงแม้ว่า Houston Rockets จะไล่มาอย่างไรนะคะ พวกเขาก็ไม่ยอมโดยเด็ดขาดการนำมาขนาดนี้แล้วเนี่ยก็ต้องชนะ ตอนนี้เนี่ยการันตีพื้นที่ play in แต่พวกเขาก็มีลุ้นเข้าสู่พื้นที่ play off เพราะว่าตามหลังยูทาห์แจ๊สอยู่เพียงแค่เกมครึ่งเท่านั้นเองค่ะลุ้นสนุกเลยค่ะแฟนๆ ในขณะที่ LA Clippers รับการมาเยือนของ New Orleans Pelicans พวกเขามีการกระจายการทำแต้มที่ดีนะคะ หลังจากขึ้นนำควอเตอร์แรกนะคะ พวกเขาก็นำม้วนเดียวจบเลยค่ะ ตอนนี้การันตีอันดับ 8 ในพื้นที่ play in ฤดูกาลเนี่ยยังคงเหลืออีก 3 เกมสำหรับ LA Clippers ค่ะ ไม่ว่าจะชนะหมดทุกเกมหรือว่าจะแพ้หมดทุกเกมเนี่ยอันดับเนี่ยก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ ในส่วนของ San Antonio Spurs ค่ะ เมื่อวานรับการมาเยือนของ Portland Trail Blazers Spurs เนี่ยได้การเล่นที่ดีนะคะของ Keldon Johnson ค่ะ ในช่วง 6 เกมหลังสุดเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยเกือบ 24 แต้มต่อเกมเลยนะคะ Spurs เนี่ยชนะ 6 เกมจาก 7 เกมหลังสุดตอนนี้นำห่าง LA Lakers ถึง 2 เกมแล้วค่ะ
เราไปชมเกมการกลับมาเยือนถิ่นเก่านะครับของคายลาวรีเมื่อวานไมอามี่ฮีทเดินทางไปเยือนแรปเตอร์สครับเกมเมื่อวานถือว่าเป็นเกมแรกของคายลาวรีเลยนะครับที่กลับมาเหยียบสนามแห่งนี้ตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 2020 ในตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดทุกคนจำกันได้นะครับมีการระบาดของไวรัสโควิด -19 ลีกต้องทำการระงับการแข่งขันนะครับแล้ว Raptors เนี่ยก็เข้าสู่การแข่งขันใน bubble หลังจากเสร็จการแข่งขันใน bubble เนี่ยพวกเขาไม่สามารถกลับสนามตัวเองได้นะครับต้องใช้สนามในเมืองแทมปาครับเป็นสนามเหย้าไปก่อน จากวันนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับคายลาวรีเนี่ยก็ย้ายมาอยู่กับไมอามี่ฮีทเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมมาเยือนเกมแรกนะครับที่ไมอามี่ฮีทมาเยือน Raptors เนี่ยในตอนนั้นเนี่ยคายลาวรีเขามีการลาทีมด้วยเหตุผลส่วนตัวนะครับก็เลยยังไม่ได้กลับมาเยือนสนามแห่งนี้จนกระทั่งในเกมเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่โฆษกสนามนะครับมีการแนะนำตัวผู้เล่นของไมอามี่ฮีทเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยไฟในสนามก็ดับปุ๊บเลยครับแล้วก็มีวิดีโอเชิดชูยกย่องผลงานนะครับที่คายลาวรีเนี่ยเขาทำให้กับ Raptors มาโดยตลอด จากวันแรกที่เข้ามาร่วมทีมนะครับร่วมต่อสู้กันมาจนคว้าแชมป์ได้จนวันสุดท้ายที่ย้ายไปอยู่กับไมอามี่ฮีทแฟนๆในสนามที่เข้ามาชมเต็มความจุเลยนะครับ 19,800 คนเนี่ยต่างก็ยืนขึ้นหมดทุกคนเลยครับแล้วก็ปรบมือบางคนนี่ก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยนะครับบันทึกความทรงจำต่างๆ แฟนๆเนี่ยซาบซึ้งนะครับกับสิ่งที่คายลาวรีเนี่ยเขาทำให้กับทีมมาโดยตลอด เช่นเดียวกับคายลาวรีครับเขาก็ซาบซึ้งกับสิ่งที่ทีมทำให้เขามาโดยตลอดเช่นเดียวกัน เขาเคยให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับเขาในชีวิตการเล่น NBA เนี่ยถ้าเกิดไม่มี Raptors เนี่ยความสำเร็จของเขามาไม่ถึงครึ่งที่เขามีเลยครับนี่คือสิ่งที่ตัวของคายลาวรีเนี่ยเขาก็ซาบซึ้งหลังจากที่วิดีโอเนี่ยเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับตัวของคายลาวรีเนี่ยเขาก็ลุกแล้วก็เดินเข้ามาที่กลางสนามพร้อม ๆ กับลูกของเขา แล้วก็ยกมือขอบคุณแฟนๆนะครับซาบซึ้งมากๆเลยตัวของคายลาวรีเนี่ยพอเราสองคนเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับยังบอกกับแอดมินตูนเลยว่าโอ้โหมันเป็นบรรยากาศที่เท่มากๆนะครับเป็นความน่าภูมิใจเหลือเกินในชีวิตการเล่น
ค่ะ
NBA ของนักกีฬาสักคนหนึ่ง อย่าลืมนะครับว่าทีม Raptors เนี่ยเขาประกาศแล้วตั้งแต่ที่ตัวของคายลาวรีมีการ sign and trade ไปอยู่กับ Miami Heat ว่าเขาจะ retire หมายเลข 7 ของคายลาวรีครับขึ้นไปอยู่บนขื่อหลังคาและคายลาวรีจะถือว่าเป็นนักกีฬาคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของทีม Raptors ที่ได้รับการ retire หมายเลขครับหลังจากนี้เนี่ยจะไม่มีนักกีฬาคนไหนนะครับของ Raptors สามารถใส่หมายเลข 7 ของคายลาวรีได้อีก นี่คือเกียรติอันสูงส่งมากๆเลยนะครับและในเกมเมื่อวานนะครับ Miami Heat เนี่ยเขาพักจิมมี่บัตเลอร์พักพีเจทักเกอร์เป็นการเบรกเป็นการเฝ้าระวังการบาดเจ็บต่างๆเนี่ยแหละครับแต่ทั้งทีมก็ยังคงเล่นกันได้ดีนะครับมีการกระจายการทำแต้ม และที่สำคัญเขาได้ผลงานที่ดีของทัพสำรองนำโดยไทเลอร์ฮีโร่และก็วิกเตอร์โอราดิโปในเกมเมื่อวานวิกเตอร์โอราดิโปเนี่ยกดไปถึง 21 แต้มนะครับเป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเขาหลังจากกลับมาจากการบาดเจ็บ และสุดท้ายก็สามารถเอาชนะ Raptors ไปได้ครับเป็นชัยชนะเกมที่ 4 ติดต่อกันนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้มา 4 เกมติดต่อกันมีดราม่าข้างสนามมีปากเสียงกันแฟนๆกังวลน่าดูเลย และก็เชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้เนี่ยแฟนๆน่าจะสบายใจครับเพราะว่าผลงานของทีมเนี่ยกลับมานิ่งอีกครั้งหนึ่งพวกเขาน่าจะรักษาอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันออกเอาไว้ได้นะครับเมื่อวานถือว่าเป็นค่ำคืนที่ดีมากๆเลยนะครับของคายลาวรีแล้วก็ไมอามี่ฮีทแฟนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอ่ะแล้วหัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างเอริกสโปรสตาเนี่ยหายไปไหน ต้องบอกว่าเอริกสโปรสตาเนี่ยเข้าสู่โควิดโปรโตคอลนะครับไม่สามารถทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชได้ก็ให้ผู้ช่วยโค้ชเนี่ยทำหน้าที่ไปก่อน แต่พวกเขาก็สามารถคว้าชัยชนะกลับไปได้ครับ
ในส่วนของ Golden State Warriors เมื่อวานไปเยือนทีมร่วมรัฐแคลิฟอร์เนียอย่าง Sacramento Kings แน่นอนเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติดนะคะ ทางทีมเนี่ยก็เบรกทั้ง klay thompson แล้วก็อังเดรอิกูดาลาแต่คนที่เหลือในทีมเนี่ยก็แสดงผลงานได้เป็นอย่างดีนำโดยแอนดรูว์วิกกินส์ที่มีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับจอร์แดนพูลที่ทำระดับอย่างน้อย 20 แต้มเป็นเกมที่ 7 ติดต่อกัน ในส่วนของทัพสำรองเนี่ยก็ทำได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโจนาธานคูมิงกาหรือว่าเนมานยาเบียลิซาและที่สำคัญค่ะพวกเขาได้เดรมอนกรีนนะคะ ช่วยทำให้เกมเนี่ยไหลลื่นอย่างต่อเนื่อง Warriors นั้นคุมเกมเบ็ดเสร็จเลยค่ะ และก็สามารถเอาชนะ Sacramento Kings ไปได้แบบไม่ยากชัยชนะเมื่อวานถือเป็นชัยชนะเกมที่ 2 ติดต่อกันทำให้พวกเขาเนี่ยอยู่ในอันดับ 3 นำ Dallas Mavericks 1 เกม ในขณะที่ความพ่ายแพ้ของ Sacramento Kings ทำให้ในฤดูกาลนี้พวกเขาหลุดพื้นที่ Playoff เป็นที่เรียบร้อย ถือเป็นฤดูกาลที่ 16 ติดต่อกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA ตอนนี้ค่ะ Memphis Grizzlies ที่เคยพลาดการเข้าสู่ Playoff ถึง 15 ครั้งติดต่อกันเนี่ยพวกเขาก็สามารถทำได้แล้วในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็เชื่อค่ะว่าในอนาคตเนี่ยคงจะทำได้อย่างต่อเนื่อง ดูแล้วเนี่ย Sacramento Kings ยังไม่สามารถสร้างทีมกลับมาได้สักทีเลยนะคะเซ็งแทนแฟนๆทีมเลยจริงๆค่ะ
ที่เหลือของการแข่งขันเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีผลกับอันดับไม่ได้มีผลกับ Play In หรือว่า Play Off ใดๆ ก็เลยอยากจะขอพูดถึงการให้สัมภาษณ์ของ joel Embiid นิดนึงนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเมื่อวานเนี่ยตัวของ joel Embiid เนี่ยเขาจัดไปถึง 44 แต้ม 17 rebound กับ 5 บล็อกอย่างที่บอก การทำระดับอย่างน้อย 40 แต้มกับ 10 rebound เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ 11 ของตัวเขาในฤดูกาลนี้ เรียกว่ามากที่สุดของบรรดาผู้เล่นในฤดูกาลก็ว่าได้ จนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับมีแค่โมเสสมาโลนในปี 1982 แล้วก็รัสเซลเวสต์บรูกในปี 2017 ที่สามารถมีเกมระดับอย่างน้อย 40 แต้มกับ 10 rebound ได้มากกว่าเขาครับนั่นคือ 12 ครั้งในฤดูกาลเดียว และทั้ง 2 คนที่ว่าเนี่ยนะครับก็สามารถคว้า MVP ได้ทั้ง 2 คนเลยพอมาถึงจุดนี้เนี่ยตัวของ joel Embiid เนี่ยเขาก็พูดนะครับว่าเขาทำขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าได้ MVP เนี่ยเขาก็ดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆ แต่ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเขาไม่รู้แล้วนะครับว่าจะต้องทำยังไงให้ได้ MVP ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆเนี่ยตัวของเขาคงรู้สึกได้แค่ว่าสื่อเนี่ยหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนในการให้รางวัล MVP เนี่ยไม่ค่อยชอบขี้หน้าเขาหรือจะเป็นการให้มาตรฐานนักกีฬาในเมือง philadelphia เนี่ยแตกต่างกับเมืองอื่นก็เป็นไปได้ นี่คือสิ่งที่ joel Embiid เขารู้สึก ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่สามารถคว้า MVP ได้พอฟังการให้สัมภาษณ์ของ joel Embiid เนี่ยนะครับส่วนตัวแอดมินเนี่ยก็เข้าใจความรู้สึกของตัวเขานะครับแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าตัวของเขาเนี่ยเหมาะสมทุกประการนะครับเช่นเดียวกับ nikola Jokic เหมือนกันครับตัวของ nikola Jokic กับ joel Embiid ในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นแค่ 2 คนเท่านั้นครับเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องลุ้นคนอื่นๆแล้วล่ะครับจนถึงตอนนี้ของฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นยานิสไม่ว่าจะเป็นเดวินบุ๊กเกอร์หรือจะเป็นลูก้าก็แล้วแต่ 2 คนนี้เท่านั้นครับ joel Embiid กับ nikola Jokic เพราะว่าทั้ง 2 คนนี้เนี่ยถือว่ามี story นะครับการที่จะคว้า MVP ในปัจจุบันเนี่ยจะต้องมี story ของ joel Embiid เนี่ยนะครับนั่นคือตัวของเขาเนี่ยฉุดทีม Sixers ขึ้นมานะครับจากปัญหาเรื่องของเบนซิมมอนส์เรียกว่าผลงานอันยอดเยี่ยมเนี่ยไม่ทำให้ Sixers เนี่ยมีการสะดุดเลยแม้แต่น้อยครับจากปัญหาของเบนซิมมอนส์อย่างที่บอก ในส่วนของ nikola Jokic ก็เช่นเดียวกัน เขาขาดผู้เล่นอันดับ 2 แล้วก็อันดับ 3 ของทีมนะครับอย่างจามาลเมอร์รี่แล้วก็ไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยลงสนามทำการแข่งขันได้แค่ 9 เกมจามาลเมอร์รี่เนี่ยไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันสักวินาทีเดียวเลยนะครับแต่ตัวของ nikola Jokic เนี่ยก็ยังคงนำทีมนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟแบบนิ่งๆเลย ตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับ 5 ด้วยซ้ำไป ในประวัติศาสตร์ของ NBA นะครับรางวัลส่วนตัวเนี่ยเราเคยเห็นนะครับการคว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีพร้อมกันถึง 2 คน เราเคยเห็นการคว้ารางวัล All Star MVP พร้อมกันถึง 2 คนเราก็เคยเห็นนะครับแต่ MVP ของ NBA เนี่ยไม่เคยมีการคว้าพร้อมกันถึง 2 คนครับและก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นด้วย จะต้องมีเพียงคนเดียวเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆถามแอดมินนะครับว่าถ้าเกิดโหวตได้เนี่ยจะโหวตให้ใคร ส่วนตัวก็ต้องตัดสินใจนะครับแล้วก็โหวตให้กับ nikola Jokic เพราะว่า story ของตัวเขาเนี่ยเขาไม่มีนักกีฬาอันดับ 2 อันดับ 3 นะครับทั้งฤดูกาลในขณะที่ joel Embiid เนี่ยพอผ่านไปครึ่งทางปุ๊บเนี่ยเขาได้เจมส์ฮาร์เดน trade เข้ามา นี่ทำให้อาจจะมีผลนะครับในการโหวต MVP ในท้ายที่สุดก็เป็นไปได้ ดังนั้นครับเพื่อนๆมารอรุ้นกันครับในฤดูกาลนี้เนี่ยอีกเรื่องนึงที่สนุกเหลือเกินนั่นคือการลุ้น MVP เนี่ยแหละครับและในฤดูกาลนี้เนี่ยสูสีกันเหลือเกิน จะออกมาเป็นแบบที่แอดมินคิดหรือเปล่าเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันครับ
ปิดท้ายกันที่ธรรมเนียมเช้าวันอังคารของบ้านเราการประกาศรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 24 ค่ะ หรือว่าประจำวันที่ 28 มีนาคมถึงวันที่ 3 เมษายน ทางฝั่งตะวันตกได้แก่ nikola Jokic ของเดนเวอร์นักเก็ตเขาพาทีมชนะ 3 แพ้ 1 ค่ะ ด้วยผลงานค่าเฉลี่ย 34.8 แต้ม 17.3 rebound 8.5 แอสซิสต์ถือว่าเป็นตัวเลขที่เหลือเชื่อมาก ๆ เลยนะคะ ตอนนี้พาทีมขึ้นมาอยู่อันดับ 5 เป็นที่เรียบร้อย การคว้ารางวัลครั้งนี้ค่ะ ถือว่าเป็นการคว้ารางวัลครั้งที่ 2 ของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ และก็เป็นครั้งที่ 11 ในชีวิตการเล่น ในส่วนของฝั่งตะวันออกค่ะ ได้แก่ไอซ์เทรหรือว่าเทรยังของ Atlanta Hawks นะคะ เขาพาทีมชนะ 4 เกมรวดเลยค่ะ ด้วยผลงานค่าเฉลี่ย 30.3 แต้ม 3.3 rebound 10.8 แอสซิสต์ทำให้ตอนนี้ค่ะ Atlanta Hawks ขึ้นมาอยู่อันดับ 8 ในพื้นที่ Play-in การทำแต้ม การสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มทำให้เกมของ Hawks เนี่ยไหลลื่นมากๆ การคว้ารางวัลครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นการคว้ารางวัลครั้งที่ 3 ของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ และเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ว่าถ้าหากเทรยังเนี่ยติด All NBA ทีมไหนก็แล้วแต่สัญญาของเขาที่เซ็นเอาไว้จะสามารถกระโดดไปเป็นระดับ Super Max Contract เข้ากับของลูก้าดอนชิกได้เลยนะคะ โอ้โห แฟนๆ เนี่ยรอลุ้นกันค่ะ ถ้าอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ ไม่อยากพลาดข่าวสาร NBA ค่ะ อย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ เสื้อสวยนะครับ